กลับมา บอลอาชีพอีกครั้งพาทีมบุกมาชนะปัตตานีถึงถิ่น รู้สึกอะไรบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าดีใจมากๆเลยครับที่ เกมแรกเราก็สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้ แล้วก็เครดิตทั้งหมดเนี่ยขอยกให้กับลูกทีม ทุกคนนะครับที่ เราเริ่มต้นสโมสรด้วยปัญหานะครับ ทีมจะมีหรือไม่มีจะได้เข้าร่วมหรือเปล่า จนเราฝ่าฟันมาได้ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ ก็อยากจะฝากสามแต้มนี้ให้กับแฟนบอลแล้วก็ พี่น้องชาวจังหวัดสตูลที่รอฟังผลกันอยู่นะครับ
ลูกเกมวันนี้ครับวันนี้ลูกทีมเล่นเป็นไงบ้างครับผม
ในช่วงของครึ่งแรกนั้นต้องบอกว่าค่อนข้างอึดอัดนิดนึงนะครับ เพราะว่า มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในเรื่องของ formation ก่อนที่จะเล่นนะครับ แล้วก็ทีนี้ปรากฏว่า พอจบครึ่งแรกก็ไปแก้ครึ่งหลังรูปเกมดีขึ้นในเกมโต้กลับเราได้ประตูจากตรงนั้น แต่ว่า ต้องยอมรับครับว่าวันนี้เราโชคดีกว่าปัตตานีช่วงท้ายเกมเรา ตั้งรับเยอะไปนิดนึงนะครับ ก็จะต้องนำไปสู่การแก้ไข แต่อะไรก็ตามครับ สามแต้มนี้ก็ถือว่า เป็นการเริ่มต้นที่โอเคมากๆเลยครับ
จุดบกพร่องจุดแข็งของทีมมีตรงไหนบ้างครับในฐานะที่เป็นโค้ช
จุดบกพร่องตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของเอ่อเกมรับนะครับ ในจังหวะที่เราขึ้นนำเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรับเยอะจนเกินไปนิดนึงนะครับ ก็เรื่องของสมาธิ หลายครั้งที่เราเกือบจะต้องเสียประตู วันนี้ต้องยอมรับว่าเราโชคดีด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะกลับไปแก้ไขต่อไป ส่วนในจุดเด่นก็คือเราเล่นกัน เป็นทีมทีมเวิร์คของเราถือว่า นับจากนี้ไปเนี่ยผมในฐานะผู้ฝึกสอนผมค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
สุดท้ายฝากอะไรกับแฟนบอลชาวสตูลหน่อยครับผม
สามแต้มแรกมาแล้วนะครับ ชาวจังหวัดสตูล เราก็ ขอขอบคุณพี่น้องที่แม้ว่าจะไม่สามารถตามมาเชียร์ได้ แต่เข้าใจว่าวันนี้ เพราะว่าพี่น้องกองเชียร์ ชาวจังหวัดสตูลเนี่ยเข้ามาดูไลฟ์นัดนี้แน่นอนนะครับ เราก็ขอขอบคุณมากที่ทุกท่าน support ทีมเรามา เรายังเรายังจะต้องทำงานหนักต่อไปนะครับ เพื่อให้มอบความสุขให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสตูลแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ